สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนหมอลำสุขุทุกคนครับโอ้โหโหโห
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องตันครับ คนดังครับ
แม่นคนดัง
ดังไฟ <laughs> ท่านสิบ่ได้กินไหมโอ้ได้กินนะต้นนี้ไหมเฮ้ยเอาเลยจีน้องเอ้ยนะครับ
มาแล้ว
เรามีหมากระทุนะครับ
หมูกระทะ
หมูกระทะหมูกระทะ โอ้โหนะครับพี่น้องครับ โลหนึ่งว่าสันวะ โอ้ เกี่ยวเลยเฮาเกี่ยวเลยเฮามัน
มาส่งให้ฮอดหม้องเนาะ
มาสูงหอดหมอครับโอ้ยพุ่นนะผักอยู่ฟังครับพุ่นนะพี่น้องครับ ผัก กับวิวบรรยากาศพุ่นนะพี่น้องครับ เลี้ยวไปตรงที่ละ
ไม่สุดยอดเลย
อุ้ย โลกมนุษย์สุดแสนจะวุ่นวายเสียเหลือเกิน มันอะไรกันครับเนี่ย
บ่ลงไปได้บ่พระองค์
โอ้ยบ่ต้องไปเกิดบ่ได้บ่พระองค์โลกมนุษย์นี่
<laughs>
มันคือวุ่นวายแท้พระองค์ เป็นอย่างนี้เนาะพระองค์เอ้ย นะครับ ถามว่าผมฟ้าวบ่ผมบ่ฟ้าวครับเนี่ย กินรถสองคนหนึ่งเนาะ
เห็นบ่
สองคนดิ เอาลงทาอะไรน้องนะครับถ้าพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศครับคุณนะครับนี่
ครับ
พี่น้องเคยเห็นน้ำแข็งวะนี่พี่น้องผมมีเปิดน้ำแข็งสู่พี่น้อง
เดี๋ยวๆๆๆโอ้ยอันเพิ่นเป็นตาเบิ่งน่ะพาเพิ่นไปเบิ่งก่อน
เด้ ว่านี่ละน้ำแข็งนี่ละเพิ่นเบิ่งน้ำแข็งนี่น่าน้ำแข็งเลยพี่น้องครับบ่เห็นซ้ำ ไปเฮาบัดนี้ โอ้ยยังนอนนอนเอกเล็กอากลากเลยเนาะเจ้าทินครับเจ้าทิน
โอ้นี่แล้วกาด
โอ้ นี่คือกาดมันวะ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมื้อแลงจักสิปลอดภัยบ่ปลอดภัยดอก อุ้ย เบิ่งที่ล่ะพี่น้องครับ ยามมื้อคืนคือเป็นจั่งซี้พี่น้อง สมาคักมาแหน่แท้ มันสิมาสุดยอดแท้พู้นนะครับ โอ้ เบิ่งติล่ะ โลกมนุษย์สุดแสนสิวุ่นวายพี่น้องครับ ตารางครับ ทอแต่งบ่นี่คือดังแฮงแท้วะ เฮ็ดร้านใดน้อนี่เนาะ พู้นนะครับ งามคือเฒ่ายายเลาว่าอีหลีตั่วล่ะ เฒ่ายายอั่นผู้เลาดูแลอยู่นี่นะครับเนาะ เลาว่าตอนเย็นลูกจะตอนเย็นสวยเลาว่า สวยแบบใดน้อผมก็บ่เข้าใจว่าตอนเย็นสิสวยแบบใด บัดใดแท้มันแสงไฟครับพี่น้องครับ ที่จริงอั่น กล้องโทรศัพท์มัน อันนี้เนาะมันบ่คือสายตาคนเนาะ มองด้วยสายตาแบบงามแรงเลยครับพี่น้องครับ นะครับ เราต้อง มองด้วยสายตาเดะครับ งามแรงคือเป็นนำผมเปิดแฟลชบ่ กลับคืนมาหม้องเก่าแล้วครับพี่น้องครับ คลิปนี้เราเป็นคลิปกินหมูกระทะเดะเนาะ เนี่ยไฟข้างรถเด้ครับบ่มีไฟข้างรถนี่ย้านได้กินหมูดิบอยู่ครับเบิ่งทรง <laughs> ดีนะครับมันมีไฟข้างรถ เอาตรงๆเลยเฮาบ่แม่นสายแคมป์โดยตรง
แม่นครับ
เฮาเป็นศิลปิน
เนี่ย
ไปลำครับรถนี่เป็นรถใช้งานไปลำเป็นศิลปินนะครับเนาะ มันมันก็เลยบ่พร้อม หนึ่งโต๊ะที่เฮาสิมาวาง prop ต่างๆเฮาก็บ่มี
แม่นครับ
ครับ มันเป็นแบบว่าแคมป์จำเป็น
แคมป์
กับข้าวอิหยังเฮาก็บ่มีครับเฮาบ่ได้เตรียมหยังมาเลยครับ โชคดีที่เฮามีหมูกระทะที่เพิ่น เอามาส่ง
อันนี้คือคิดอยากมา
กระติกน้ำนี่ก็ติดมานำซื่อๆเด้ครับนี่ <laughs> คันซั้นแล้วเลยเด้นี่ นี่ครับ อันนี้กับพี่เก่งอ้วนอันพี่ยุ้ยกับอันแม่พันธุ์เอามาให้นี่ครับนี่ แก้วนี่ครับนี่ เนี่ย จบเจืออยู่
โอเค
จบเจือเลยแหละ นี่ครับ <coughs> พุ่นฟังทางรถเพิ่นเพิ่นก็รถรถนอนคือกันนะครับนอนในรถเหมือนกันนะครับ คันสีขาวๆจอดอยู่ไกลๆ ฟังทางนี้ก็ สามเต็นท์ครับนี่ฟังทางนี้ครับ ครอบครัวหนึ่งสุดๆฟังทางพุ่นไทยกาฬสินธุ์ครับ สุดๆฟังทางพุ่นไทยกาฬสินธุ์ครับ อันนี้เพิ่งมานี่ครับเฮาบ่รู้จักเพิ่นดอกครับเพิ่นเฮานอนหลับตอนเพิ่นมานะครับจักเพิ่นมาแต่หึงครับ ม่วนกรุบครับมื้อนี้ครับแบบเงียบๆครับ เอ้าน้องคือกินบ่เอิ้นแหน่เถอะน้องโอ้ยโพดโพดโห
ฮะโอ้นี่ให้อยู่เอาพริกให้อยู่
หมูดิบเด้นี่หมูดิบเด้นี่
เอากินให้อยู่ บ่ดิบดอก
ครับ
ดิบบ่วะ
เป็นไงน้ำจิ้มเป็นไงน้ำจิ้ม
แซ่บอยู่
ในการยืนบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอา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 ดึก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 
บ่ได้หัวค่ำ
ครับ พี่น้องแบบ เบิ่งบรรยากาศนะครับโอ้ยผู้เดียวไกล
บ่แม่นเด็กน้อย
ติเอามันเสียงไกลมา ต้องมองแบบด้วยตานะครับถ้ามองด้วยใจเฮาสิ
บู
บื้อ คารมคมคายอีกแล้ว
อีกบัดนี้
เอาได้อีก โอ้ยคันแม่นมีเปลมาผูกตารางนี่ก็สุดยอดแล้วครับนี่ชีวิตหมอลำมันบู๊อยู่แล้วครับ โอ้ อันอรรถพลครับ กับ ถือว่าเป็นคนดังนะครับ มื้อนี้ที่ว่าน้องเป็นคนดังบักคักเลยครับ
ก็สิติด
กว่าสิติดครับเพื่อสิ
หาอันนี้ยาก
แต่ว่ามันคือแรงคักแท้น้อง
ฮะ
แต่ว่ามันสิไหม้เด้อ
ทำไมล่ะ
ขนขึ้นอีกขนขึ้นอีก
ต้องกินไหม
ขนอันเนื้อขึ้นอีก บ่ต้องให้มันมีอากาศหายใจไปเลย ให้มันปิดอันนี้ไว้ เดี๋ยวมันก็ดับเองมัน ทฤษฎีใดอีก ทฤษฎีใดว่าดับเอาเองไหม
ครับ
โอ้
ทฤษฎีที่สวนสวนทางกับทฤษฎีของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับ
แม่นคนละคนละ
จินตนาการสำคัญกับความไม่รู้
ครับ ความไม่มีอะไรเลย
ทฤษฎีเพิ่นน่ะเพิ่นบอกไว้ว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้แต่เราจินตนาการสำคัญพอๆกับความไม่รู้
สำคัญกว่าความรู้ ครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยมื้อนี้ กินแล้วก็สินอนเด้ครับนี่ แต่ว่าหั้นจักสินอนยามใดครับเพราะเราหากันตื่นครับ
ส่ำนั้นตั่ว
บู๊อีหลีครับ ป๊าดโธ่
นอนค่ำเนาะ
นอนนอนมื้อเช้าแล้วก็มาขับรถมามาฮอดนี่แล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายคลิปแล้วก็นอนครับนอนแล้วก็ตื่นครับตื่นแล้วก็กินเด้บัดนี้
ถ่ายคลิป
กินแล้วสินอนยามใดบุบัดนี้ แต่ว่าเพิ่นห้ามส่งเสียงดัง เกินสี่ทุ่มไปคือทุกสิ่งทุกอย่างต้องเงียบเลยครับ นี่ครับ แล้วเขาสิเปิดคอนเสิร์ตบ่มื้อแลงเปิดบ่ได้เนาะ
ว่างหั้นยายเพิ่นยังบอกว่าเป่าแคนให้ยายฟังหน่อยเด้อนะ
บู๊ ย
แบบใดอีกบัดนี้แม่น
ยายเราขอเลยเพราะเขามาฮอดที่แรกเขาเป่าแคนมีคนเนาะ
แม่น
มันก็พอเป่าอยู่ครับตอนนี้คนหลายแล้วยันรบกวนเขาเจ้าผู้เขาเจ้ามักก็มีผู้บ่มักก็มีเด้น้อง
แม่นครับ
คือจั่งเสียงกีตาร์เสียงหยังจั่งซี้ล่ะ
แม่น
บางคนว่าเออเอากีตาร์มาเอาตู้ลำโพงบลูทูธมาเปิดร้องเพลงม่วนอยู่แหล้วเจ้าของแต่ว่าผู้อื่น
เขาเจ้าต้องการความสงบ
บางคนก็อยากต้องการความสงบครับเราก็เลยแบบว่าให้เกียรติสถานที่ให้เกียรติหมู่พวกที่เขาเจ้ามาพักผ่อนนำนะครับเนาะแล้วก็สำคัญเลยครับคือคือขยะนะครับขยะกินแล้วก็รู้จักเก็บนะครับผมเก็บผู้ใดมาเที่ยวก็เก็บนะครับผมเก็บลงไปนำอย่าสิเอามาให้มันเป็นภาระของผู้อื่น
แม่นครับ
นะครับผมบอกเจ้าของพร้อมเดะนี่ <laughs> โอ้ยจักแนวใดดอกเว้ยเป็นใดน้องแซ่บบ่
แซ่บได้การครับ
ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อนบ่หยังดอกต่อให้ก่อนต่อให้ก่อนครับเพราะว่ามันมีกันสองคนบ่บ่บ่ย้านกินเบิดก่อนดอกเนี่ยครับน้องตันคนดังนะครับผม
บ่เถียงคนดังมื้อนี้
ครับ
บ่เถียงเลย
กว่าสิติดครับเบิดกับไฟไปอันหนึ่งครับ
มันสิหมดอยู่แล้วอันนั้น
ยืมเขาเจ้ามาครับมาเฮ็ดกับไฟเขาเจ้าเบิดแก๊สอีกครับต้องเอาไปคืนเขาเจ้าครับ
คืนแบบเบิดแก๊ส
บอกเพิ่นบ่ล่ะบอกเพิ่นบ่บอก
บอกอยู่ว่าพี่มันหมดแก๊สนะครับ
ครับยืมยืมไฟแช็กเขาเจ้ามาเบิดแก๊สเบิดเลยครับผมที่แรกก็ติดอยู่ครับติดได้แป๊บเดียวแก๊สเบิดครับคนดังครับเกือบบ่ดังครับพูดนะครับโอ้ยวิวบรรยากาศข้างนอกสวรรค์ตาอันเพิ่นสองคนนอนอยู่นี่แล้วนี่โพดแท้มันเจ้าไหมอลังการแท้
มอไซค์มีบ่ เอ้า หน้าที่รักษาความไม่ปลอดภัย
น้ำจิ้มรสเด็ดครับเด็ดไม่เด็ดก็ดูเอาเองครับอ้าวพี่น้องเฮาสำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม
ครับ
แล้วได้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับขอตัวรับประทานอาหารนะครับพี่น้องครับนั้นสิบ่ทันคนดังนะครับ